คอนเฟิร์มดวงชะตาแบบละเอียดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมียมะแมวอกระกาจอกุนนะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้คลิปเดียวครอบคลุม 6 นักกษัตริย์ครับคลิปนี้ท่านต้องไม่พลาดละเอียดจริงๆและที่สำคัญฝากท่านกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็แม่นไม่แม่นอย่างไรพิมพ์มาบอกด้วยรวมถึงครับอย่าลืมนะดูคำนายถ้าคำนายนั้นดีพิมพ์สาธุรับพรเข้ามาเลยนะครับท่านจะสำเร็จสมปรารถนารวมถึงครับท่านใดที่อยากมอบของขวัญนะครับที่ดีๆให้กับตัวเองนะครับผมเองเนี่ยนะฮะตั้งใจเลยว่าท่านใดที่มีบุญมีวาสนาร่วมกันนะครับขอได้เป็นเจ้าของนะครับกำไรที่ผมตั้งใจทำอันนี้เลยนะครับคือกำไร 12 ราศีที่นำอักขระหนุนดวง 12 ราศีหัวใจคาถา 11 บทปลุกเสกด้วยมหัทโนฤกษ์เรียกได้ว่าอะไรต่างๆที่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับง่ายดายมากครับใส่เข้าไปแล้วนะฮะนี่ข้อมือนะฮะนอกจากสวยงามดูดีแล้วยังหนุนนำดวงชะตากับร้ายกลายเป็นดีนะครับลองดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าสวยและดียังมีอยู่อย่างแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะพิมพ์คำว่าสนใจลงในคอมเมนต์เลยนะฮะหรือว่ากดส่งข้อความนี่กดเลยนะฮะแล้วสั่งซื้อได้เลยนะฮะบูชาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมียนะครับซึ่งปีมะเมียเนี่ยก็เป็นปีธาตุไฟนะครับต้องบอกว่าคนปีมะเมียตามตำราเขาบอกว่าคนปีมะเมียเป็นคนจิตใจดีครับชอบพูดตรงไปตรงมานะฮะมักได้เป็นผู้นำในหน้าที่การงานไม่เป็นรองใครไม่ชอบความเพ้อฝันชอบสิ่งที่เป็นความจริงและเป็นไปได้ง่ายๆคือไม่ชอบหลอกตัวเองนะครับเป็นคนที่รักพวกพ้องบริวารครับชอบที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะถ้าอายุยังน้อยก็จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินตัวจริงจังจริงใจกับผู้อื่นและจริงจังจริงใจกับชีวิตในเรื่องของความรักครับคนปีมะเมียนะครับเป็นคนที่รักใครรักจริงชอบคนที่พูดจริงทำจริงและเอาใจเก่งต้องบอกว่าคนที่เกิดในปีมะเมียธาตุไฟเนี่ยนะครับมักจะเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะฮะถ้าหาคนรักในสเปคไม่ได้นะฮะก็อาจจะอยู่ไปโสดไปเลยแต่ส่วนมากครับคนปีมะเมียนั้นนะฮะมักจะชอบมองที่ลักษณะของฐานะเป็นเมนหลักถึงแม้จะรู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้แหละครับแต่ว่าจริงๆมักมองและตัดสินนะในเรื่องของฐานะเป็นหลักแต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เห็นแก่เงินอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่าสังเกตดูเวลาลูกหลานหรือว่าใครก็ตามมามีคนมาชอบหรือเพื่อนอะไรเงี้ยนะมีคนมาจีบเนี่ยนะคำถามแรกก็ถามว่าเอ๊ะเขาทำงานอะไรนะฮะเขามีอะไรเนี่ยนี่จริงๆนี้แต่ว่าจริงไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะฮะแต่ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีอุดมคติของตัวเองนั่นเองนะครับการเงินนะฮะคนปีมะเมียนะครับมักจะมีเงินมากแล้วก็หาเงินเก่งเลยนะฮะเพราะว่าหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่เป็นคนที่ทำงานได้เงินมากแล้วเนี่ยนะฮะมักที่จะใช้เก่งด้วยนะครับเพราะว่าคุณเองนั้นเป็นคนที่เรียกได้ว่าเงินออกมากกว่าเข้านะครับเวลามีเงินมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็มักที่ชอบไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้มักจะมีโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายทีเดียวทำให้เงินอาจจะออกบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเหลือเก็บเท่าไหร่ต้องบอกว่าการงานครับคุณเป็นคนที่โชคดีนะจริงๆโชคดีในเรื่องการงานนะประสบปัญหามาหลายๆครั้งแล้วนะฮะแต่คุณก็ รอดพ้นจากอุปสรรคเรื่องของการงานมาได้ทุกครั้งเลยนะครับจริงๆคนปีมะเมียเนี่ยนะครับถ้าทำงานเกี่ยวพันกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนเลยนะครับหรือว่าถ้าไปทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเจ้านายเป็นคนต่างชาติจะดีมากเลยนะครับสำหรับคุณน้องคุณหนูนะฮะที่เรื่องของการเรียนช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าคนปีมะเมียนั้นเนี่ยนะฮะถ้ามีความพยายามมีความอดทนสูงนะครับคุณจะประสบความสำเร็จครับเพราะพื้นฐานคนปีมะเมียเป็นคนมองการไกลคิดถึงอนาคตนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องการเรียนคุณจะเอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอนนะครับแม้แต่เรียนถูกโดยหายไปก็จะจบตามเกณฑ์ครับสำหรับท่านที่เกิดในปีมะแมนะครับก็บอกว่าปีมะแมเนี่ยเป็นปีธาตุทองทำอะไรเนี่ยมักจะคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเสมอเลยนะในหัวเนี่ยนะฮะจะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะครับอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วคนปีมะแมเป็นคนหาเงินเก่งตลอดชีวิตเนี่ยจะไม่ตกอับจะไม่ตกต่ำเป็นคนที่หาเงินได้ตลอดเลยนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีนะครับชอบธรรมชาติเป็นคนชอบวางอนาคตชอบคิดถึงเรื่องอนาคตตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับเป็นคนจริงจังกับชีวิตแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับต้องบอกว่าคนปีมะแม่เนี่ยนะฮะจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเพราะเวลาเราพูดเนี่ยคนชอบมองว่าเราเนี่ยพูดเกินจริงพูดโอเวอร์เป็นลักษณะนั้นนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันนะฮะจริงๆไอเราอะมีจริงๆแหละแต่บางทีการพูดการ present เราเนี่ยพูดไปยิ้มไปพูดไม่ค่อยจริงจังนะฮะมันเลยทำให้คนอื่นเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยนะครับติดพูดเล่นนะฮะและขาดความน่าเชื่อถือนะครับในเรื่องของความรักครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แรกๆก็ให้ความสนใจเรื่องความรักมากค่ะความรักไม่ได้จะตายนะฮะอยู่คนเดียวไม่ได้เหงาพอระยะหลังๆนี้นะฮะคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องความรักแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนกับไม่ค่อยให้ค่ากับเรื่องความรักเพราะผ่านประสบการณ์พวกนี้มาเยอะแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่จีรังความรักมันไม่เที่ยงนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเพราะงั้นตั้งใจทำงานแล้วก็สนใจเรื่องงานดีกว่าจะมานั่งทุกอกทุกใจในเรื่องของความรักนะครับการเงินครับแม้จะหาเงินได้มากครับแต่อย่าหวังว่าจะมีเงินติดกระเป๋าอยู่ได้นานเลยนะครับเพราะพอมาปุ๊บเนี่ยนะฮะเงินก็หมดปั๊บเลยไม่รู้ว่ามีเรื่องให้ใช้อะไรกันได้นักหนานะครับเพราะนั้นควรระวังในด้านการใช้เงินให้มากหน่อยนะครับส่วนเรื่องการงานครับคนปีมะแม่นะฮะควรใช้ความสำคัญและมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่งั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะถูกเจ้านายตำหนิเอาบ่อยๆได้นะครับตรงนี้นะฮะสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในปีวอกนะฮะปีวอกเนี่ยเขาบอกว่าท่านเป็นคนธาตุเหล็กเพราะฉะนั้นคนปีวอกฮะเป็นคนที่ขยันครับอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับเป็นคนคิดโน่นคิดนี่นะครับอยู่เฉยๆก็หาเรื่องหาโปรเจกต์ทำอะไรไปตามเรื่องตามราวขี้เบื่อชอบไปโน่นไปนี่เรียกได้ว่าอาจจะเสียเงินเสียทองกับเรื่องที่ความคิดเรามันไม่หยุดนิ่งนะครับตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับจนบางคนก็เอ๊ะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความคิดเร็วนะหรือ hyper ไปหน่อยนะเป็นลักษณะนั้นก็เป็นลักษณะของลิงนั่นเองนะครับต้องบอกว่าโดยพื้นฐานครับคุณเป็นคนที่มีความมานะอดทนสูงมากนะครับสุขภาพแข็งแรงดีจริงๆแล้วไม่ได้ป่วยบ่อยครับแต่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาป่วยนิดๆหน่อยๆเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ไข้อาการไออะไรมากช่วงนี้เพราะว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บตามฤดูกาลนะครับตรงนี้เท่านั้นเองแต่โดยพื้นฐานเป็นคนที่ไม่ได้มีโรคร้ายอะไรมากมายนะครับคนปีวอกเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้านะครับมีความฉลาดไหวพริบดีนะฮะตั้งใจทำอะไรก็จะต้องทำให้สำเร็จนะครับเป็นคนจะลำบากในช่วงวัยเด็กแต่ก็จะสบายนะฮะในช่วงปลายชีวิตอย่างแน่นอนนะครับความรักฮะคนปีวอกเป็นคนไม่ค่อยเจ้าชู้นะฮะคุณจะรักชอบใครก็ต้องเรียกได้ว่าสเปคของคุณจริงๆค่อนข้างจะช่างเลือกหน่อยไม่ชอบมีกิ๊กพร้อมกันหลายๆคนนะฮะถ้ามีก็จะมีทีละคนเป็นคนรักใครรักจริงการเงินครับต้องบอกว่าคนปีวอกนั้นอาจจะไม่ได้รวยเป็นแบบเจ้าสัวนะฮะแต่คุณก็สามารถใช้ได้อย่างสบายนะครับเพราะรายจ่ายของคุณเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าคุณจัดสรรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่วางแผนทุกอย่างเป็น step เป็นคนวางการไกลจนบางครั้งเหมือนเป็นคนคิดมากนิดหนึ่งนะฮะคุณเป็นคนบริหารการเงินดีทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นวาสนาคุณนั้นคุณมีเงินพอกินพอเก็บแน่นอนแล้วก็มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองไม่ใช่ประเภทดวงแบบจนเครียดกินเหล้าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะการงานครับของคนปีวอกครับคุณเป็นคนที่นิสัยดันทุรังไปนิดหนึ่งนะฮะบางทีต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ต้องมีเหตุมีผลบ้างนะฮะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะเจ้านายอะไรของคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบให้เอาใจแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างโผงผางนะครับบทจะลั้นเนี่ยลั้นแบบดื้อหัวชนฝาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชอบเราได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยครับสำหรับท่านที่เกิดในปีละกานะครับต้องบอกว่าปีละกาเนี่ยเป็นคนธาตุเหล็กเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดกล้าหาญมีไหวพริบครับเป็นคนที่รู้เท่าทันคนบุคลิกท่วงท่าดูสง่างามนะฮะชอบการถกเถียงด้วยเหตุผลเป็นคนชอบคิดเล็กคิดน้อยนะครับบางครั้งเลยทำให้เรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่จนได้จนกระทั่งตัวเองก็ยังรู้สึกแปลกใจเลยเอ๊ะว่าทำไมอยู่ดีๆจากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับคนเกิดปีละกานะครับเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันสูงนะครับเป็นคนทะเยอทะยานอยากที่จะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหรือหน้าที่การงานแต่ก็มักจะแสดงออกซึ่งความเป็นคนเรียกได้ว่าอาจจะง่ายๆชิวๆสบายๆจึงขาดความมุ่งมั่นความพยายามที่ดีนะครับที่สำคัญครับคนที่เกิดปีละกามีความเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีมากเกินกว่าที่จะยอมรับในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนจุดด้อยนะฮะหรือความผิดพลาดของตนเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะก็เป็นผู้กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นบางครั้งใช้คำพูดแบบขวานผ่าซากหักหน้าคนอื่นถึงกับหน้าชาเลยนะบางทีเนี่ยนะฮะเราเบรกคนอื่นเนี่ยจนคนอื่นเนี่ยเอียบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หากมีคนมาขอคำแนะนำปีละกานะครับก็จะสามารถให้ข้อคิดได้อย่างจริงจังแล้วก็เปิดเผยโปร่งใสนะครับคนปีละกาเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบแต่บางครั้งก็ทำให้เป็นผู้ที่มีเรื่องราวต่างๆนะฮะดูจริงจังมากเกินไปและด้วยความที่เป็นคนที่ขี้ระแวงขี้สงสัยนะฮะหากต้องการจะรู้เรื่องอะไรก็ต้องสืบก็ต้องรู้ก็ต้องไขว่คว้ามาให้รู้จนได้คนปีละกาได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องให้เป็นคนที่มีความจำค่อนข้างดีนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าจับโกหกคนเก่งอันนี้ชัดเจนมากและจุดของปีละกาเนี่ยนะครับก็เห็นไหมไก่ก็ชอบไปคุ้ยเขี่ยหาของอะไรที่แบบแม่มันหาย ยากๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะคนปีละกาเนี่ยจึงเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีลู่ทางในการทำมาหากินดีมากเลยแต่ก็เป็นคนที่ชอบจิกชอบกัดคนเก่งเหมือนกันเป็นลักษณะนั้นนะครับเป็นคนที่เรียกว่าชอบความซื่อสัตย์ความยุติธรรมนะครับไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบตนโกรธง่ายหายเร็วนะครับแต่เวลาโกรธมักควบคุมตัวเองไม่อยู่คนปีละกาเป็นคนที่ชอบคิดและติดตามสถานการณ์การเมืองบันเทิงดราม่าเนี่ยโหเรียกได้ว่าชั้นอ๋องเลยชั้นครูเลยทีเดียวติดตามแล้วเนี่ยนะฮะก็เก็บเอามาคิดให้ตัวเองวุ่นวายขี้บ่นนะฮะแล้วก็ชอบแบบวิตกกังวลว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนั้นจะเกิดกับตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยเลยนะฮะทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคไมเกรนได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีจอนะครับปีจอเนี่ยนะฮะตามตำราเนี่ยนะเขาว่าเป็นคนธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยคนปีจอเนี่ยนะฮะจะเป็นคนพูดจาตรงผงผางจนบางครั้งคนบอกว่าไอ้ปากปีจอปากด็อกอะไรเงี้ยนะฮะนะเป็นไปได้นะแต่จริงๆคุณเป็นคนจริงใจนะเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบถ้าใครก็ตามมีเพื่อนเป็นคนปีจอครับต้องบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์มากบุคลิกท่าทางคนปีจอเนี่ยเปิดเผยเป็นคนที่ทำอะไรก็จะประกาศจุดยืนของตนเองให้เห็นอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาค่อนข้างจะเป็นคนดื้อรั้นนะฮะแต่ไม่เห็นแก่ตัวนะฮะเห็นแก่ผู้อื่นก่อนเสมอเพราะฉะนั้นหลายครั้งฮะคนปีจอจึงเดือดร้อนเพราะคนอื่นอยู่ตลอดคนปีจอเป็นคนรักใครรักจริงนะฮะพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิทั้งของตนเองและของที่ตัวเองรักโดยปกติแล้วนะฮะคนปีจอจะมีกิริยามารยาทเนี่ยค่อนข้างที่จะมากด้วยลักษณะท่าทางเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนฟอร์มเยอะแต่ก็แฝงไว้ด้วยอุปนิสัยนะฮะที่ขวานผ่าซากโมโหร้ายแล้วก็ต้องบอกนะฮะว่าไอ้เรื่องของการพูดจาแบบขวานผ่าซากเนี่ยทำให้มีปัญหาหลายๆครั้งนะฮะจึงทำให้เกิดความคิดแบบอคติที่คนอื่นมอบให้คนปีจอได้ง่ายๆเลยนะครับคนปีจอฮะบทจะเป็นคนปล่อยวางก็ปล่อยวางไม่สนใจเลยบทจะเป็นคนที่ขี้วิตกกังวลนี่ก็กลัวแบบมองโลกในแง่ร้ายเกินไปเลยนะครับบางทีเหมือนอารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนปีจอไม่ชอบให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ตนนะครับมีความระมัดระวังตนพร้อมที่จะปกป้องตนเองนะฮะให้รอดพ้นจากการถูกเยาะเย้ยถักถางการพูดจาฟังดูกระด้างนะฮะพูดจาเอาใจใครไม่ค่อยเป็นถนัดในการพูดจาตลกตลกกวนอารมณ์ทำงานไม่ค่อยเป็นระเบียบไม่ชอบเดินการเดินทางต้องใช้พาหนะนะฮะหรือเก็บความสนใจในเรื่องของความรักและก็ความรุ่มร้อนนะฮะเรื่องของกามารมณ์เอาไว้อยู่ภายในจิตในใจเพราะฉะนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเก็บตัวและก็ต้องบอกนะฮะว่าช่วงนี้ไม่เหมาะแก่การลงทุนอะไรมากมายนักนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีจอครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในปีกุนนะครับต้องบอกว่าปีกุนนะตามดวงเขาบอกว่าเป็นคนธาตุน้ำนะครับคนปีกุนนะครับเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักใจดีนะฮะมีท่าทีเป็นมิตรนะฮะมีจิตใจเมตตามีความกรุณาปราณีนะครับไม่ชอบการแข่งขันชนิดเอาเป็นเอาตายภายนอกนะฮะเหมือนกับคนไม่สู้คนแต่ถ้าบีบบังคับคนปีกุนเมื่อไหร่คนปีกุนสู้ใจขาดดิ้นแล้วคนที่สู้กับคนปีกุนมักจะต ตายนะครับต้องบอกเลยนะฮะคนปีกุลนั้นเป็นคนรักบ้านนะฮะใจบุญสุนทานรักญาติพี่น้องเป็นคนที่มีจิตใจเสียสละชอบทำงานที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อส่วนร่วมชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยแต่สิ่งที่สำคัญคือคนปีกุลเนี่ยนะครับมักจะช่วยเหลือหรือมักที่จะให้ความสำคัญนะฮะกับคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้านบางทีละเลยคนในบ้านนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต้องบอกว่าคนปีกุลเนี่ยภายนอกเหมือนเป็นคนซื่อนะแต่จริงเป็นคนฉลาดบางครั้งคนปีกุลเนี่ยทำตัวชนิดที่เห็นนะฮะว่าตัวเองเป็นคนโง่ๆชอบแกล้งโง่ฮะแต่จริงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าบางครั้งถ้าใครคิดไม่ซื่อเนี่ยนะฮะเรียกว่าตลบหลังชนิดว่าหงายการ์ดทีหงายไพ่ทีนึงนี่อึ้งเลยทีเดียวโอ้โหเพราะงั้นคนปีกุลเนี่ยนะฮะแกล้งโง่แต่จริงฉลาดคนปีกุลจริงๆเนี่ยนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่าโกรธง่ายหายเร็ววางตัวสมฐานะนะฮะทำตัวสบายๆนะฮะไม่พิถีพิถันไม่ค่อยมีพิธีรีตองขยันทำงานเป็นระยะระยะเป็นพักๆนะฮะการตัดสินใจรวดเร็วแต่ติดจะรวนเรเรรวนนะฮะลังเลสักนิดชอบทำตัวให้เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะที่มีคนอื่นมาสนใจเป็นคนรักการศึกษานะฮะแต่ไม่ชอบแข่งขันขี้อายนะฮะรักญาติพี่น้องเสียสละเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าคนปีกุลเนี่ยเป็นคนไม่ขาดแคลนในเรื่องความรักมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมีความคิดเป็นของตนเองมักจะไม่ค่อยยอมรับฟังความเห็นของใครนะฮะใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆนะฮะต้องบอกว่าคนปีกุลเนี่ยนะครับถ้าขยันเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยเพราะว่าตามดวงชะตาคนปีกุลต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องพึ่งตัวเองต้องทำงานหนักจึงจะได้เงินนะครับคนปีกุลเป็นคนมีจิตใจอบอ้อมอารีไม่เรื่องมากรักครอบครัวชอบปลีกตัวอยู่ตามลำพังนะฮะเป็นคนพูดน้อยโกรธง่ายหายเร็วขี้หึงครับ กำไลหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ